เกม puzzle แนว horror นั่นเอง
ไม่เป็นไรเต้ไม่เข้าใจหรอกว่า horror คืออะไร
เออคืออะไร
<coughs> เดี๋ยวก็รู้
แนว
นี่เสียงเพลงแบบเน่ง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 เสียงเพลงน่ารัก
รักๆใคร่ๆแนวรักๆใคร่ๆอะเกมเนี้ยของ Roblox นะ
โรแมนติกไงแนวโรแมนติก
You serious?
ปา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 
คือตัวมึงแบบคือตัวมึงตลกมากเลยมึงรู้ปะ
เออทำไมตัวมึงใหญ่จังวะ
เออเนี่ยมึงไม่ใช่หมีตัวเล็กแล้วอ่ะมึงกลายเป็นหมีตัวใหญ่อ่ะหมีนักกล้ามอ่ะ
เป็นนักกล้าม มีนักกล้ามแปลงร่างไป
ก็คือ
ปาปาปา
มาถึงเราต้องหาคือเราต้องหากุญแจมาไขประตูไปเรื่อยๆเพื่อน
เปิดเสียงดังๆ
โอเค รอหน้าตัวเลยกูเปิดละ
เหี้ยมึงดู spoil มาฮะ
ไม่ไม่ไม่เคยมาเล่นอยู่รอบหนึ่งได้ มาดิเพื่อนหาอะไรกันประตูเปิดแล้ว
หาเหรียญ
ปาปาปาเอ้ยเอาเหรียญไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
น่าจะไว้ซื้อของปะไม่รู้วะนี่
ได้เหรียญอะ
ซื้อเกมรอบหน้าซื้อของรอบหน้า
ไม่ชัวร์ ซื้อของรอบหน้า
เฮ้ยมีแอบในตู้ด้วย ไงเกมผีเหี้ย
ถ้ากูบอกแอบคือแอบนะเห็นปะถ้าไฟกระพริบเมื่อไหร่คือต้องเข้าตู้เลยนะ
อ้าว อ้าวทำไมมีแอบด้วยอ่ะ
อะ
บอกก็คือแบบเดี๋ยวแม่ไม่เห็นไงก็เลยแบบให้แอบนะในตู้ไง
เกม หนีแม่หนีแม่ออกจากห้องออกจากบ้าน
เกมหนีแม่เออเกมหนีแม่ไม่อย่าคิดมาก
แล้วถ้าไม่มีตู้
พวกที่นี่มันหลอกกูมาเล่นเกมผีมาวะเนี่ย
ไม่หรอกไม่ใช่เกมผีเกมรัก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 ใคร่ๆอ่ะเข้าตู้ไหมเข้าตู้ไหม
จอง
ทำไมตู้มันเยอะจังวะ แปลกๆละไอ้เหี้ย
เต้นี่ตัวไหนนี่ไอ้เหี้ย
ตามมึงอยู่
เฮ้ย บรรยากาศเริ่มมาคุ
ฝนตกเลยไอ้เหี้ย เหมือนไม่อยากให้ออกจากบ้าน
เฮ้ย แล้วประตู
มาเข้ามาไม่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 เข้ามาทางนี้เน็ตตามมา
แล้วประตู
ประตูมันตันไงไม่เห็นเหรอ
ไม่แบบคนเราต้องไปที่ประตูสิวะ
เฮ้ยมีคนได้ไฟมีคนได้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะไฟแช็กอะ
เฮ้ย ไปได้
ใครได้อะได้ได้เหรอใครได้อย่าเปิดเล่นอย่าเปิดเล่นมีมีหมดนะไฟแช็กอะ
ไอเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยมึงไปเปลี่ยนเสื้อดิไอ้เหี้ยให้มันแบบมัน เต็มเห็นตู้ใช่ไหม กูให้ไปสิทธิ์แรก
ตัวไหนวะ
อย่ารีบเปิดดิไอ้เหี้ยมึงอย่ารีบเปิดดิประตูอะมึงต้องฟาร์มก่อน
ตามแล้วของตามแล้ว
ไฟกระพริบปะวะกูไม่ให้ดูอะ
ไม่
ไม่กระพริบใช่ไหม
ไปกระพริบแล้วเนี่ย
เฮ้ยเข้าตู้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 
เอ้ยกระพริบไอ้เหี้ย ไม่รู้คืออะไรเอาดูก่อน
เข้าตู้ก่อนเข้าตู้ก่อน The Flash มา The Flash มาคือแม่แม่วิ่งไล่เข้าตู้นะ
เมื่อกี้ที่เราไปวะ
คุณแม่คุณแม่
ออก ออกได้เลยออกได้เลยออกออกออกมาออกมา
แอบนานเกินโดน damage ด้วยเหรอเนี่ย
ประตูเปิดแล้ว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 
เหี้ยคนมืดเลยสัตว์
เอาไปไปเข้าตัวอะไรอะไรอะไร
โอ้ คุณ คุณแม่อยู่ไหน คุณแม่
โอเคขึ้นไป
ไอ้ริวถือไฟแช็กเหรอ
กูเนี่ยจุด <chuckles>
อ๋อ คุณแม่
โอ้ shit
คุณแม่ไปไหนแล้ว
คุณแม่ไปไหนคุณแม่ไปไหน
เต้คุณแม่ไปไหนแล้ว
ที่นี่มาหลอกกูเล่นเกมผีอีกแล้ว
ไม่ใช่เกมผีเกมหนีคุณแม่เกมแอบคุณแม่เวลา
<chuckles>
คือเวลามึงไปไหนมันก็อยากแบบให้
กูบอก
เนี่ยแล้วน่ะ
แม่คุณแม่รู้ไงก็ฝึกไว้ไง
เมื่อกี้กูรู้ว่ามันเคลื่อนได้ในตู้ไอ้เหี้ยเดินออกมาคุณแม่ตัดหน้าเข้าตู้ทัน
อันนี้
คุณแม่ถัดหน้า
คุณแม่
เราต้องหนีคุณแม่ไปจนถึงหนึ่งร้อยประตูอ่ะมันคือ การแก้ puzzle หนีแม่โดยแก้ puzzle อ่ะอาจจะใช้ความคิดหน่อย
มันมาแย่งกูเงินไม่ใช่ไม่ใช่
คุณไม่แอบใต้เตียงด้วยวะโอ้เชด อ่ะกุญแจใครได้กุญแจนะมาเปิดตัวดิ ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ
เต้มันต้องไปเปลี่ยน skin นะกูดีแทบไม่ออกเลยมึงเป็นใคร
ไหนไหนใครได้ใครได้กุญแจใครได้กุญแจ
เต้ไหนกูไม่ได้อยู่กับพวกมึงนะ
นี่
อ่ะ
ใครได้กุญแจเอากุญแจมาเปิดดิมาไขดิ
แล้วเปิดรู้แล้วตรงนั้นรู้แล้วเฮ้ยนี่ไอไอไอลี่คือตัวผู้หญิง
นี่นี่นี่กุญแจเอามาไข
คือไอผู้หญิง
เอ้า
นี่ขายดิขายดิ
งานขวาไม่ดีเอาแล้วไงคุณแม่ล็อกกด
เอ้าทำไมเดินไม่ได้ เมื่อกี้เมื่อกี้เดินไม่ได้
กดกดอีครั้ง
กดถือกุญแจกดเออ
เอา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 
ถือกุญแจก่อนถือกุญแจก่อนถือกุญแจก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาดิ เอากด E ค้างกด E ค้างเออ
อ่ากดอีครั้ง ไฟพริบไหมยังยังโอเคไป
ไม่พิบไม่พิบไม่พิบ
ฟ้าผ่า
หากุญแจต่อ
ทำไมไม่เข้าไปอ่ะเปิดประตูไม่เข้าไป
เราก็หากุญแจไง กุญแจได้
เฮ้ยพาสเตอร์ขอได้ไหมอ่ะพาสเตอร์ไหนเก็บไปอ่ะ
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยทำไมเกมกระตุกอ่ะ
ผีจะมาเลย
ตอนนี้
โอ้คุณแม่
มึงอย่าหวังว่ากูจะเล่นกับมึงเลยเกมนี้เกมเดียว
เอาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
คิดมากเต้มันไม่ใช่ที่มึงคิด
เต้ลองกด E ที่รูปนี้ดิ
เฮ้ย
เอารูปมาวางใส่ตามที่มันบอกอะตามช่องอะ
อ๋อ
ต้องรักกูเอง
เนี่ยเขาตึงไอ้เหี้ยอย่างดูมาแล้ว
เคยเล่นมาแล้ว ตาหนึ่ง เล่นไม่ผ่านสักที
คิดว่าตานี้จะผ่าน
ไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้อะไรอ่ะไม่มีอะไร
จะได้อีกหลายตาเต้ไม่ต้องห่วง
เอา เที่ยงคืนแล้วด้วยอยู่ได้ไม่นาน
ประตูประตูที่เท่าไหร่แล้วยี่สิบ
คิวเนี่ยเฮ้ย
อะไรอะไรไฟพริบป่ะ
ไม่พิบไม่พิบไม่พิบ
มึงรีบเปิดกันเกินอ่ะกูแบบกูไม่รู้เหี้ยเลยอะไรเลยอ่ะ โอ้เชิด
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
เฮ้ยทำไม อุ้ยดมองไม่เห็น อะไรทำไมมองไม่เห็นอ่ะ
กูแตก
แตกหมด
เอ้ย
แตก
อยู่
กระพริบปะ
ไม่ไม่ไม่ กระพริบปะเนี่ยใครเปิดวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใครเปิดวะ มาแล้วเปิดไฟแช็กพวกมึงอะ
โอ้ยไฟฉายโคตรดีอ่ะแต่ส่องให้เป็นทางอุ้ย
อะไรเพื่อน
ไฟกระพริบไฟกระพริบ
เหี้ยกูดับ
กูตาย
กูว่าตาย
ไอ้สัตว์
ชิบหายละเออถูกอยู่ถูกอยู่ อ๋อเมติเว้ยเรา
อย่าโดนมือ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 
โอ้โดนไฟไอ้เหี้ย อะ
รถไฟก็ไม่ได้อะ
สะดุดไฟตาย ไอเวน อุตส่าห์ไม่โดนผีฆ่ายังจะสะดุดไฟตาย
ไอ้หลิวรอดคนเดียวอยู่
เออเออไอริวไอ
ไอ้หลิวรอดคนเดียวอยู่
เร็วมันรอดเหลือ
ที่ริวไม่ตัวเต็งว่ะไอ้ซ่า
เย้เย้เย้ใส่หัว
เหี้ยมันก็ตัวเต็งอ่ะไอ้เหี้ยกูโดนสะดุดไฟตายสัตว์เฮ้ย
อย่ามองไอ้ลิว
อ่ะ ตัวเต็งกู
เป็นไอ้เนี่ย
ตัวเต็งกูเต็งกูแตก ชมพุกแตกปับเลย
ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยอย่ามองให้รู้เรียบร้อย